วันนี้เรามาชมสมเด็จวัดบางขุนพรหมอีกแล้วนะครับนะวันนี้ก็ เอาสององค์กรุใหม่กับกรุเก่านะ ของวัดบางขุนพรหม มาเทียบกันให้ทุกท่านได้รับชมว่ากรุใหม่เขาดูยังไงกรุเก่าเขาดูยังไง อ่าดังนั้นองค์นี้ก็คืออันนี้เป็นเป็นเป็นกรุเก่านะครับนะองค์นี้เป็นกรุใหม่ แล้วทีนี้ผมอยากจะบอกว่ากรุเก่ากับกรุใหม่นั้นมันแตกต่างกันอยู่ตรงไหน คือเราดู ดูคาบครับ ดูคาบคาบของของทั้งสององค์เนี่ยองค์นี้ไม่มีคาบแต่องค์นี้มีคาบเห็นไหมคาบที่เกาะเต็ม องค์นี้ไม่มีคาบแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีเลยนะคือต้องมีแต่มันมีน้อย ส่วนเนื้อลักษณะของเนื้อเนื้อจะต้อง เนื้อองค์นี้จะแกร่ง จะแกร่งเน้นไปในทางเรื่องปูนเปลือกหอยจะมาก ส่วนเนื้อองค์นี้ ก็นึบ นึบมากนึบคล้ายๆกับวัดระฆัง อ่าผมจะเทียบให้ท่านชมนะ ระหว่างทั้งสององค์นี้ ดูเนื้อเห็นไหม อืม อ่าเห็นว่าคาบเห็นคาบไหมเห็นคาบไหม ต้องมีคาบตะก้อนของของน้ำตะก้อนของน้ำที่มันตกไปแล้วไปเกาะกับตัวองค์พระองค์นี้หักนะเนื้อก็เหมือนเหมือนกับวัดระฆังนะครับนะ คล้ายๆกับวัดระฆังแต่ก็ไม่เหมือนนะแต่คล้ายๆนะครับนะ เนื้อเป็นก้อนๆนะครับนี่เป็นก้อนๆเห็นไหมเป็นก้อนๆนะ เป็นก้อนๆ เห็นไหม สวยไหมส่วนองค์นี้ องค์นี้ก็เรียกว่ากุใหม่ กุใหม่จะแน่นไปในทางคาบ คาบกรุจะต้องเกาะแน่น นะ เกาะแน่นเห็นไหม แน่นนึบไปเลยเห็นไหม ต้องแห้งนะครับนะแห้ง แห้งนึบน้ำตาลไหมนะคาบเนี่ยน้ำตาลไหมเป็นพิมพ์เส้นได้ องค์นี้เส้นได้กุใหม่เส้นได้ส่วนกุเก่าก็คือฐานแซมท่านจำไว้เลยครับนะจำไว้เลยคือระวังทั้งสององค์นี้จะไม่เหมือนกันเนาะ จำได้เนาะจำได้นะ ระวังสององค์นี้จะไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันตรงที่ว่า องค์นี้ กรุใหม่องค์นี้กรุเก่าใช่ไหมกรุเก่าจะไม่มีค่าแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีเลยต้องต้องมีตะก้อนเหมือนกันเหมือนที่ผมให้สอง ผมผมให้ดูเมื่อกี้นะ ต้องมีเนี่ยจำจำตะก้อนตัวนี้ไว้เนี่ยนะครับนะคาบตัวนี้ไว้อันนี้ก็เป็นบางขุนพรหมกุเก่า จะเนื้อจะออกไปโซนวัดระฆังส่วนบางขุนพรหมกุใหม่ก็คือนี่นะแตกต่างกันเห็นไหม จากที่เราดูเห็นไหมแตกต่างไหมอ่า จะไม่เหมือนกันเห็นไหมคาบคาบมันไม่เหมือนกัน ลักษณะของเนื้อมันจะไม่เหมือนกันเห็นไหม อืมนะ เคอะกับกับสะอาดสะอ้างใช่ไหมอันนี้เคอะใช่ไหม อืมนั่นก็คือมันไม่เหมือนกัน
คุใหม่แต่เป็นพิมพ์เซ็นได้ พิมพ์เซ็นได้เราจะดูตรงไหนเราดู
นะ
ดูจากวงแขน
สะอาดสะอ้างเห็นไหม
ถ้าเราดูจากวงแขนแต่กับ
นี่เคอะใช่ไหม
เป็นพิมพ์ วงแขนของพิมพ์เซ็นได้อย่างเดียว
อ่าดังนั้นก็คืออันนี้มันเป็นแนวทางของการชมนะ
หนานุ่มหนาเนื้อนะเป็นคู่
อ่า
รวมรวมขนาดใหญ่เป็นคู่
คือว่า นี่สรุปแล้วก็คือ
ส่วนหนึ่งเป็นคู่
ดูง่ายๆเลยถ้าเป็นกุใหม่จะเป็นแบบนี้มีตรากระไรไม่มีตรากระไรถ้าท่านจำเนื้อคาบได้นะท่านจำเนื้อคาบได้คือว่าท่านได้เปรียบเลยดูพระ บางขุนพรหมนะพระเก้พระแท้เขาดูยังไงเนี่ยลักษณะที่หนึ่ง ดูพระเก้พระแท้ของบางขุนพรหมคุใหม่ก็คือหนึ่งท่านดูคาบให้ได้ คาบจะต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะครับนะ นี่หมายถึงเดิมๆนะ ถ้าเป็นพระเดิมๆจะต้องเป็นอย่างนี้ คาบเป็นอย่างนี้ นึกภาพออกไหม ฟอฟอเป็นตะเก็ตตะเก็ตฟอฟอแล้วก็แตกลูกบอลแตกเงี้ย
เห็นไหมฟอฟอ
เห็นไหม
แล้วฟอฟอจะแข็งนะครับนะมีสารไหม้นะ ต้องแห้งนะครับนะไม่ใช่นึบนึบเหมือนขี้ผึ้งไม่ใช่นะ
อืมเนี่ย อืม
ต้องแห้งเกาะติดเป็นฟองฟองระเบิดระเบิดอย่างนี้
ต้องแห้ง อืม เป็นฟองฟองเห็นไหมเป็นฟองเป็นระเบิด
ส่วนที่ขาวๆนี่จะต้องละเอียดเพราะแน่นไปในทางฟอง แน่นไปทางละอองละอองละอองน้ำและก็
สองดูเนื้อ เนื้อนี่จะต้องมีเม็ดดำเม็ดแดง
ถ้าเนื้อจริงๆมันจะมีขาว
วิ่งประปรายไปไม่ใช่ว่าไม่มีนะคือต้องมี
มีเปลือกหอย แต่นี่มันไม่ถึงเนื้อไงมันจะเป็นเม็ด
ต้องมีเดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อนี่เห็นไหม
ละอองน้ำตะกอนนะตะกอนน้ำที่มันไปเกาะ
นี่ เม็ดดำเม็ดแดงเห็นไหม วิ่งไปเรื่อยๆมีมีแต่มีน้อย
ชัดเจนนะ
ไม่มาก
เม็ดดำเม็ด
ส่วนด้านข้างการตัดนี่ก็แล้วแต่นะเออมันมันเอามาตรฐานไม่ได้ตรงนี้แล้วแต่
เม็ดดำเม็ดแดง
ตอกมันจะเอ็นจะเอียงไปทางไหนมือเรามันจะแน่นอนขนาดไหนอันนี้มา
เม็ดดำไป
ไม่เป็นไร แต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือหนึ่งดูขาบให้ได้สองดู
เรื่อยๆนะครับนะแต่ต้องไม่มากนะครับนะ
การผสมเนื้อของ
ถ้ามากมันจะเป็นวัดระฆัง
สายวรคังวัดบางขุนพรหมให้ได้
แต่อันนี้มันมาก
แล้วทุกคนจะได้เปรียบดูลักษณะสองประการนี้นะครับนะส่วนถึงเรื่องเรื่องเรื่องพิมพ์เนี่ย
ยังไม่หักยังไม่แตกยังไม่ร้าวนะครับนะ
เรื่องพิมพ์นี่เราดูให้ออกว่ามันเป็นพิมพ์อะไร
ดูกับมือแสนก็ว่ากันไปหลายสิบล้าน
เป็นพิมพ์อะไรนี่เราต้องต้องรู้ว่ามันเป็นพิมพ์อะไรด้วย
เราก็
ดูพิมพ์ดูคาบแล้วก็ดูการผสมเนื้อ มวลสารของสมเด็จวัดระฆัง
ตรงที่ว่า
จะมีอยู่สามวัดระฆังบางขุนพรหมกับเกศชโยเนี่ย
เลขเก่า
โซนเนื้อเดียวกันครับโซนเนื้อเดียวกันเป๊ะแต่ จะมากจะน้อยแตกต่างกัน วัดระฆัง มวลสารจะเยอะ วัดเกศชโยมวลสารจะเยอะ
ด้านหลังด้านหลัง
ส่วนวัดบางขุนพรหม มวลสารจะน้อยแต่แน่นไปในทาง
มันเยอะนะ
ปูนเปลือกหอยมากกว่าอันนี้ข้อสรุปนะครับนะ ดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยพิจารณาเหมือนที่ผมว่านะหนึ่งดูคาบ นะดูคาบไปนะครับนะดูคาบ สองดูเนื้อ
สวยมาก ส่วนการตัด
เนื้อมีเม็ดดำเม็ดแดงไหมอ่าเห็นชัดเจนนะ
ตัด ตัดแบบแบบเฉียงออกไปข้างนอกนะ
นี่ อันนี้คือข้อที่สอง ข้อที่สาม
มันมันไปตัดลงนะ
อ่าข้อที่หนึ่งดูพิมพ์
ตัดลงแล้วเป็นการ
ดูพิมพ์ให้ขาดข้อที่หนึ่งดูพิมพ์ พิมพ์จะเป็นพิมพ์เส้นด้ายตัวนี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายแขนโค้งๆแขนกลม
อันนี้เป็นที่การตัดนะครับแบบนี้
โค้งๆฐานล่างล่างนี่จะวิ่ง
แต่ที่นี่ เรารู้ได้ยังไงว่าเป็นพระ
เส้นนูนๆวิ่งคู่บนฐานด้านล่างตลอดมาถึงตรงนี้
ดู สอง
อันนี้เราฟันธงเลยก็คือพิมพ์เส้นด้ายไม่ผิดไม่เพี้ยนแน่นอนสองเราดู
ต้องเอา เราดูแบบหลัก
คาบ
คาบจะต้องเป็นอย่างนี้
คาบตัวนี้ มันเป็นสำคัญมากเรื่องบางขุนพรหมดูคาบให้ขาดเลยนะ
สิ่งที่ได้อย่างนี้ต้องมีตราและ
คาบแบบนี้คือเป็นคาบบางขุนพรหมแบบไหนก็คือแบบนี้ น้ำตาลไหมจะออกสีดำๆออกน้ำตาลแดงๆ
ไม่ใช่ว่าราคาตกนะ
ไหม เป็นฟองๆเป็นฟอๆแล้วก็ระเบิดออกไป
ตราก็แพง
ระเบิดแตกครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งไปฉีกออกไป
ไม่ใช่กุจิตรานะครับกุจิแท้
อืม ส่วนคาบตัวนี้มันจะต้องละเอียดนะละเอียดอย่างเงี้ยละเอียดยิบอย่างเงี้ย เนี่ยต้องละเอียดอย่างนี้เพราะมันเป็นตะกอนนะ
ถ้าผิวอย่างนี้สีอย่างนี้
จำไว้เป็นตะกอนนะตะกอนมันตกไปเกาะ
ลักษณะอย่างนี้ทุกอย่างอย่างนี้แสดงว่าพระ
บนองค์พระ
ผ่าน
ส่วนที่เนื้อเนื้อเราก็ต้องดูนี่
ถ้าไม่ได้ผ่านใช้งานมา การใช้งานมาก็
นี่เห็นไหมเม็ดดำเม็ดแดงเห็นไหม
ก็อย่างนี้แหละประมาณนี้นะครับ
ชัดเจนนะ อ่าชัดเจนมาก
แต่อย่างนี้
อ่าดังนั้นก็คือว่า
การใช้
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ชม
นี้มันจะออก มันจะเป็นสีที่เป็นสีแดงนะครับ
หนึ่งลักษณะดูพิมพ์ให้ออกก่อนว่ามันเป็นพิมพ์อะไร
ก่อนมันถูกเผาไอไอความร้อนของตัวเราเนี่ย
สอง ดู คาบ ต้องจำคาบนี้ไว้
เผาเนี่ย
สาม
นึก
ดูเนื้อการผสมเนื้อมันจะออกโซนเดียวกันของ
อันนี้ก็คือชัด
สมเด็จสามวัดนั่นเองและก็
ไม่ไม่โมเมนะไม่โมเมนะคือที่ชัด
และก็ยังไงและก็ความเก่าเป็นองค์ประกอบนะ
ท่าน
พระใช้พระไม่ใช้มันจะมีผิวไม่เหมือนกัน
เพราะบางคนแล้วมัน สองพันห้าร้อยเราหาได้
ดังนั้นเราต้องสังเกตตรงนี้ด้วยบางครั้งเนี่ยผิวแบบนี้ก็เรียกว่าผิวเดิมๆผิวไม่เคยใช้เลย
ต้องเจอ เจอตาม ต้องติดตามในช่อง
แต่ถ้าเมื่อผิวใช้ผิวเนี่ยจะออกสีแดงนึบแน่น
ถ้า วัดระฆังเนี่ยโอ้โห
เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะ
ยาก
จะแต่เป็นนึบแน่นเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าถูก
ยาก
ไอร้อนไอตัวของเราเนี่ยมันร้อนมาเผาพลานตรงนี้
ส่วนองค์นี้ผมตอนที่ผมรายงานมาแทบจะเลยที่กันนะครับ
ทำให้พระเนี่ย
นึก
นึบแน่น
แน่นนะครับนะแห้งแน่น
อ่านึบแน่น แต่นี่มันแห้ง แห้งแน่นนึบนี่ก็เพราะว่าพระไม่เคยผ่านค่าการใช้นั่นเองเรียกว่าพระสวย
ต้องมี ต้องมีแต่มีน้อย
พระสวยเต็มร้อยจะเป็นอย่างนี้อันนี้ถ้าเส้นใหญ่นี่ก็ว่ากันหลักสิบล้านไปเลยนะเออ
ท่านตั้งภาพตัวนี้ไว้เลย
อ่าเส้นด้ายนี่โอ้โหสุดยอดยิ่งใหญ่อลังการมากดังนั้นแต่สำหรับมือเรานี่ก็เหมือนที่ว่านะครับนะมือเราก็คือมือเรานี่แหละ
บอลลงบอลแล้วก็ท่านลอง
เราไม่อยากเอ่ยถึงราคาเหล่านั้นเราอยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่อง ความเก้ความแท้นี่ดีกว่าอ่า ดังนั้นก็คือชัดเจนเนาะชัดเจนเนาะเข้าใจไหมนะ อ่าชัดเจนนะขอให้ทุกทุกท่านรับรับชมใจเย็นๆนะครับนะใจเย็นๆรับชมแบบใจเย็นๆนี่ได้มานี่ก็คือว่าโอ้โหเป็นบุญเป็นวาสนานะครับนะ อ้าวดังนั้นสุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกให้ทุกท่านนั่น กด ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยเนาะพอเป็นกำลังใจ ในการแสวงหาของดีๆมาลงให้ทุกท่านอีกนะครับนะ ในช่องของผมนี่ก็ลงธรรมะกับพระเครื่องนี่แหละครับนะเป็นคู่กันเป็นการเผยแผ่ พระพุทธศาสนาไปร่วมกันนะไปด้วยกันนะครับนะ ดังนั้นก็ ในคลิปนี้ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ